สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ช่องกกอกสเตชันเป็นช่องของอาจารย์ธัญรัตน์ หรือคุณครูธัญญาอยู่อเมริกานะคะ ส่วนหนูนาเป็นแอดมินภาคสนามอยู่บ้านกกอกนะคะ ถ่ายวิดีโอ ไลฟ์สด เกี่ยวกับ บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ อยู่รอบรั้วบ้านลุงพลป้าแตนกับพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ที่อยู่กกอกนี้นะคะ เช้านี้มารับชมบรรยากาศ ก่อน ลุงพลป้าแตนจะนำขบวนคาราวานยูทูบเบอร์นะคะนำน้ำและ ของไปแจก ที่จังหวัดมหาสารคามเพื่อบรรเทาทุกข์ภัยน้ำท่วมแก่ประชาชนที่นั่นนะคะ มารับชมบรรยากาศช่วงเช้าก่อนเดินทางจ้า หาขนาดไหนมาชม
สวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านลุงพลกันนะคะ มารับชมบรรยากาศ ยามเช้าหมอกก็เยอะนะคะ แต่ว่ามีขบวนขบวนคาราวานนะคะ ที่จะไปแจกน้ำแจกของของลุงพลป้าแตน แล้วก็นำทีม ลีอาด้วยนะคะ เอา นี่ลีอาก็มานะคะ คนนี้ใครคนนี้ใครอ่ารถข่าวก็มารถข่าวก็ปู่มหามุนีนะคะ ว้าว อาตาชาญก็ออกมาส่งนะคะ ปู่มหามุนีมาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็ไปนะคะ รถผู้ใหญ่บ้านบรรทุกน้ำของ รถจ่าเอ็มบรรทุกน้ำของ รถแอดชิดบรรทุกน้ำ รถย่าอาชินะคะ บรรทุกน้ำของ รถพ่อฟื้นบรรทุกน้ำของ รถลุงพลบรรทุกบรรทุกน้ำของค่ะ มาดูบรรยากาศต่อนะคะ อืม แต่ละคันแต่ละคันนะคะบรรทุกน้ำของเต็มเลยนะคะ อืม ระวังรถเด้อค่ะเด้อ รถแล่นไปแล่นมาเด้อจ้า เสื้อคลุมดำก็คือ ปู่มหามุนีจ้า ขวัญใจสื่อมวลชนล่ะ
ถามแล้วดูแล้ว
อ่ารถข้าวนะคะ
สงสัยไม่ได้ไปเมื่อคืนเนี่ยของตาลงลงคลิปไม่ได้ตาก็ งงเมื่อคืนเนี่ยที่ที่ไปลอยกระทงนะทำไมมันลงไม่ได้ทำไมลงไม่ได้ ก็คิดไปคิดมาโอ้ตาไปเปลี่ยนซิม ตาไปเปลี่ยนซิมเอาซิมเครื่องนี้ไม่ใช่ซิมซิมเครื่องนี้ อะไรก็ไม่ได้ทำไม่ได้โอ้ตาก็เลย ตกใจก็เลย นอนคิดไปทั้งคืนคิดไปคิดมาแล้วก็มาให้เพื่อนเขาทำให้ ทำแล้วไล่ขึ้นขึ้นได้แล้วนี่ขึ้นได้แล้วนี่เมื่อคืนนี้ขึ้นไม่ได้เลย โอ้ ไปดูแอดซิดหน่อย รถแอดซิดเต็มเลย
หมอกก็ลงเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศ หมอกสลัวเยอะมาก ผู้คนก็คึกคืนค่ะ เอาลำโพงน้อยไปด้วยนะคะ ไปร้องเพลงปลุกใจ นี่พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็ไปเช่นเดียวกันนะคะ บรรทุกน้ำและของเช่นเดียวกัน เอารถตู้คุณเน่งออกมาแล้วนะคะ นี่
ประมาณโดยประมาณประมาณสิบห้า
รวมรถพี่นายก็สิบหกคัน
<laughs>
น่าจะได้ลอยน้ำไม่ได้กลับบ้าน
เออ
ต้องต้องเคลียร์พี่นายซื้อรถใหม่
ครับเร็วๆนี้เลยฮะ
เออ
เดี๋ยวได้รถใหม่แน่นอน
พี่นายจะซื้อรถใหม่
ครับผม
เอาไปลุยน้ำกับลุง
กระบะ
ฮะ กระบะนี่ดูก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะกระบะ
ไปดูหน้าบ้านลุงนะคะ ลุงลุงพลกำลังเตรียมรถตู้ออกมานะคะ อ่ารถตู้ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ลุงขับนะคะ ลุงขับรถตู้ใบบุญจ้า เดี๋ยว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 อ่าอ่าไม่ไหวแล้วใบบุญออกก่อนแล้ว คันนี้รอก่อนนะคะ ใบบุญออกแล้วจ้า นำขบวนโดยใบบุญนะคะเนาะ
โอ้ขี่รถแยกชี้เนาะ
วันนี้ทุกคนจะใส่จะตั้งจะใส่นะใส่เสื้อสีเหลืองโยนเลยโยนโยน เพราะว่าเป็นการรวมตัวทั้งหก แบรนด์สินค้านะครับ
อยู่ด้านหลังเสื้อ ทีพีสกินลีอามั่งมีมาดิพีทเย็นเฮิร์บแล้วก็กาแฟกกอกนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงพลจ้า เอาลุงถอยรถกระบะออกมา ลุงถอยรถกระบะออกมาแสดงว่า ใครจะสักคนหนึ่งจะขับรถลุงนะคะ เพราะลุงอาจจะขับรถปิกอัพนะคะ เออลุงอาจจะขับรถตู้ใบบุญนะคะ ป้าแตนค่ะป้าแตนโอ้โหป้าแตนวัยรุ่นมากเลยนะคะ เอาไปดูป้าแตนกันก่อนนะคะจะเห็นป้าแตนกันไหม
ดูรองเท้าดูรองเท้าก่อน วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะไม่ได้ธรรมดานะ
วัยรุ่นนะครับย้อนวัยนะครับ บ้านที่ผมเนี่ยอยู่ป้า
หมู่บ้านคือผมย่างมือนี่คือสั่นไว้แท้
คนละคน
คนละคนบ่
แล้วแต่สิ่งที่เรามี คนละคนเมื่อวานนี่บอกอย่างไรได้อย่างนั้น
เออ
ใครจะคิดอย่างเดียวที่ไม่ได้ คือคิดอยากถูกหวยไม่เคยถูกเลย
หัวสั่น
อันนี้อันนั้นเอาไปที่ไหน
เอาไปเบิร์ดจากใส่คู่ไหนกับใส่เชื่อเจอหน้า ใส่รองเท้าแตะ
ผู้โดยสารขึ้น
เจ้าได้เมียไหมบอกนี่
ยายลองขึ้นยายลอง
เจ้าได้เมียไหมบอกอ่ะเอาขึ้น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  พยาพลมีค่าได้เมียใหม่เสมอ
เอาใครขึ้นไป
หมู่บ้านผมย่างมือนี่ผมสั่น
สวยจัง
ตาขึ้นตาขึ้น
เดี๋ยวเข้าไปนะ
อ้าวตาชาญตาชาญญาติบ่ได้ไปขึ้นก่อนเลยบ่ได้
โอ้ย
แล้วบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตาตาเจ้าให้นั่งพี่
เอาญาติบ่ได้ไปเด้ ญาติ
ไม่ไปเดี๋ยวเขาไม่ไป
ต้องนั่งในในด้วยเดี๋ยวอะไรเนาะ
ผมที่ตาชาญนั่งในเพราะกลัวได้ลงรถนะครับ
ยันถอยลง ตาชาญบอกว่ายัน
ระวังขาตั้งกล้องเด้อระวังเด้อ
ตาชาญกลัวไม่ได้ไปนะขึ้นเลย
พี่ไม่ได้ไปหรอก
ไหน โอ้
มีค่าล้าน ค่าล้าน
ป้าแตนสวยสุดยอดเลยค่ะ
ครับอีก หมดแล้วครับ
หมดแล้ว เพราะว่าไม่ไปหลายคัน
หมดแล้วครับ
ครับ
มันว่างบอก
หมดแล้วครับ
ไม่ลูกอ้าปากเฉย
ไปกับแม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คัน
งั้นแอดแอนขึ้นนี่นะ
อ้าว ตอนแรกคิดว่าใครอ่ะ
เออต้องไม่ออฟเนาะไปบน
แล้วข้างนอกไป
รถใจรถใจได้แม่แม่ว่าทิ้งคุณพ่อไม่ได้รอบนี้คุณพ่อไปด้วย
รถมันหนัก ให้แซมมาขึ้นนี่ก็ได้ แยกกันก็ได้ผัวเมียคู่
เออแยก
เยอะอยู่ รถเยอะรถเยอะรอบนี้เนี่ย
อาจารย์เอ็มไปกับพี่ออสนะ
แล้วปู่ไปขับเองป่ะครับครับครับพี่ออน
เดี๋ยวตาม
โจโจไปกับรถใคร
เอาไปเรื่อยรอบหน้าเดี๋ยวติดไฟเลนก่อน ติดไฟเลนก่อนค่อยนำ
ไปใครนะ